ความสุขในความหมายของใครหลายคนอาจจะหมายถึงว่าความสุขนั้นต้องเป็นสิ่งที่มันดูหรูหราดูสะอาดดูสดชื่นหอมหวานหรือว่าดูที่มันยิ่งใหญ่ครับแต่จริงๆความสุขมันเป็นเรื่องที่ง่ายๆครับวันนี้ครับความมอมแมมความเลอะเทอะมันก็เป็นความสุขได้วันนี้นะครับ อย่างวันนี้ครับผมก็ออกมาจับปลานะครับออกมาจับปลานะครับ อันนี้ก็คือความมอมแมมความเลอะเทอะของผม แต่ว่าหลายคนอาจจะมองว่ามัน รู้สึกมอมแมมเลอะเทอะไม่สะอาดเหม็น แต่ว่าจริงๆแล้วในความรู้สึกผมมันเป็นความรู้สึกที่มันมีความสุข แล้วก็มันสามารถที่จะสร้างให้เรามีชีวิตชีวาได้นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ครับว่าใครที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองอาจจะมีไม่เท่าคนอื่นหรือจะมีน้อยกว่าคนอื่น แต่จริงๆเขาความสุขมันไม่ได้วัดที่ว่าคุณขับรถยี่ห้ออะไรใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออะไร ความสุขคุณวัดที่ในระดับความสุขในใจคุณเนี่ย คุณมีความสุขหรือเปล่ากับสิ่งที่คุณทำนะครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ หาความสุขตัวเองให้เจอนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป นี่คือข้อคิดและความปรารถนาดีจากมอมิตรครับ